ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มี ผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
เรียกร้องมาให้เราช่วยเหลือกับสามีประเทศฟินแลนด์นะครับแล้วก็ ขออนุญาตมาไลฟ์สดนะครับแล้วก็ ให้ความรู้คนไทยในต่างแดนและประเทศไทยด้วยว่าถ้าแฟนตัวเองนะครับผมก็ ไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศหนีนะครับ โอเคถ้าหนีไปเนี่ยนะครับเราเราแก้ปัญหากันยังไงดีนะครับในจุดนี้เนาะเดี๋ยวก่อนผมขออนุญาตอ่านก่อนนะ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะดิฉันอยากขอ ปรึกษาดิฉันมีลูกกับชาวฟินแลนด์เขาไม่ได้รับผิดชอบอะไรเกี่ยวกับลูกดิฉันอยากให้ลูกได้สัญชาติฟินแลนด์ต้องทำอย่างไรถึงติดต่อพ่อเขา ก็ไม่ได้เขาคงบล็อกดิฉันไปแล้วเพราะทะเลาะกันและไม่พูดคุยกันตั้งนานแล้วค่ะหลายปีแล้วนะไม่มีเงินส่งเสียลูกอันนี้คือปัญหาเขียนได้ใช่ไหม
พิมพ์ตรงนี้มันไม่ขึ้น
ขึ้นไหม ขึ้นไหม อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขึ้นไหม ฮะ อีกครั้งหนึ่งอ่าครั้งฮะ นี่ครับ อ่าโอเค มาแล้ว
หรือต้องเปลี่ยนภาษา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นตัวนี้ อ่าโอเคขึ้นไหม อ่าโอเค โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาไลฟ์สดขออนุญาตไลฟ์สดนะครับเพื่อความรู้คนไทยในต่างแดนและคนไทยที่อยู่ประเทศไทยด้วยครับว่าจะแก้ปัญหากันยังไงดีนะครับผม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็บริษัทเราจะช่วยเหลือเต็มที่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต โทรหา คนนี้ก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับผม สวัสดีครับผมโทรมาครับ โอเค ผมส่งให้โทรเนาะ โทรมานะครับผมโทรมาเลย แล้ว เอฟ ซี หลายๆคนที่ยังมีปัญหาเรื่องนี้ครับก็สามารถติดต่อมาได้ครับผมเนาะ
ค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับผมได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
โอเค อีกครั้งหนึ่งอธิบายให้ผมฟังอีกครั้งว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะ ตอนนี้ลูกคุณอ่ะอายุเท่าไหร่
อยู่ป สิบขวบค่ะ
สิบขวบก็ประมาณปเลย
ปสี่
ปสี่
ปสี่ปห้านะสิบขวบ
ปสี่
ปสี่ปห้า
สิบเอ็ด
คำถามนะอ่ะเขียนนะคำถามคุณแต่งงานที่ไหนครับ
แต่งงานที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะ
แต่งงานที่ประเทศฟินแลนด์กี่ปีละ คร่าวๆ